ปัญหาครอบครัวเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย นี่ไงติดใจเสื้อแดงเลยสิคนโก้ ติดใจเขาเลยสิอยากรู้ว่าเขาหอมโดนไม่โดนอะไรอย่างนี้ เออ เอาเรื่องเสื้อแดงมาพูดจ้า เนาะพูดเองตึงเองเปล่า เออ ขิงเองอะไรอย่างนี้ คือแบบอยากรู้ไง อืม คือก็เอ็นดูเสื้อแดงก็โดนทัวร์ลงนั่นแหละ ด้วยความที่เขาไม่รู้ว่าด้อมเราเป็นยังไง ไม่ไม่ไม่ให้อะไรแบบนี้เนาะเขาอาจจะเจอแบบ ที่คนที่ง่ายๆ ศิลปินที่เขาให้หอมให้จับอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่รู้ว่าด้อมนุ๊กปายเราเป็นยังไง โดยเฉพาะกับปายเนี่ยห้ามแตะเลย แต่คนโก้นี่คืออาการเป็นยังไงลูก ดูละเอียดนะจ๊ะ เออ ดูละเอียด คอนตัวเองก็มีทำไมไม่ไปดูเขาพ่อคุณ ไปดูคอนของเพื่อน คอนชนไง แต่ไปดูรายละเอียดครบจ้ะ ดูรายละเอียดเสื้อแดง มีเขากอดคอดึงคอไปหอม นู่นนี่นั่น เออ อาการเป็นยังไงลูก บอกแม่มาสิ เผื่อแม่ช่วยได้ ช่วยไม่ได้หรอก อืม ต้องเคลียร์กันเอง อาการมันเป็นยังไง อาการเป็นยังไงพ่อคุณ ติดใจเสื้อแดงเหรอ เออ คือแบบ พูดเหมือนไม่ให้กลัวทัวร์ไม่อยากให้ทัวร์ลงเขา แต่ตัวเองพูดอะ คือแบบทัวร์ลงแล้วนะเนี่ย เอ็นดูทุกคน อาการนางแบบว่า อืม เสื้อแดง จริงตัวเองก็อยากใส่เสื้อแดงนะเนี่ย คือทำไมใส่เสื้อแดงแล้วจะไปทำอะไรเขาล่ะคะพ่อคุณ เออ เป็นอะไรเนี่ยคนกู้ อืม ติดใจเสื้อแดงค่ะ
ยกเลยเพื่อน อย่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กินแทนกินแทน
บังเอ๊บังเอ๊แม่งกั้นใจมาค้างว่างอ่ะ ไอ้เสียวเออ เอาไปแจกคนทุกคนไปไปไป ไปไป ไป เหมือนไอ้แซกอยากกินอีกแก้วหนึ่งอ่ะ อันนี้ มีสายตาอยากจะกินอีกสักแก้ว
ครับ เอาโอเค ชนแก้วครับผม
ดื่มเพื่อลืมเธอ
ดื่มเพื่อลืมกระเป๋าเงินแล้วก็โทรศัพท์แล้วก็ทุกอย่างไว้ที่ร้านเหล้าครับผม Let's go
ดื่มเพื่อลืมเธอครับผม กินเหล้ากินเบียร์มันไม่ตายหรอกครับผม แต่ว่าโดนทิ้งอ่ะมันจะกุ้มใจจนตายครับ กินเหล้ากินเบียร์ไปค่ำคืนนี้ กินให้ลืมคนที่มันไม่ดี กินให้ลืมคนที่มันทิ้ง นักขโมยเจ้าสมือนี่ เอ้า
กินเหล้ามันขม กินผมดีกว่าไหม
เออ เอาใหม่ดูเอาใหม่ดูเอาใหม่ดู เอามุกใหม่ดู ซอยมึงโบได้เด้อบัด บอกเขามากินเองเขากินให้เขากินบ่ มีแต่ อยากจะบอกว่ามีแต่ตัวตะละเลงนะเว้ย
ได้หมดครับ ตอนนี้ไม่ขัดจัดได้ตลอด
หอม อย่าบอกนะว่าจะให้เขาหอมแก้มเหมือนเมื่อคืน
น้องแดงแล้วก็น้องเขียว
เบิ้งไปเบิ้งมา เบิ้งไปเบิ้งมาคือสิหมานแต่เสือแดงแต่ว่า น้องปายน้องปายน้องปาย น้องปาย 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 หัวที่เตรียมเสือแดงมากแหละแต่ว่ามันบอกเขาขมูเขาเลยใส่เสือขาว
โอ้
อะไรนะ เสื้อขาวกอดบ้างปะไอ้ไม่ไม่ไม่ถึง กอดได้ไหม ก็ลองหอมดูถ้าไม่กลัวทัวร์ลงอ่ะ เย็นเย็นแล้วหอมดูเอาเนี่ยเอาไปไปเขามายืนเอากล้าหอมมาเอาต่อหน้าหน้าคนเนี่ยเอา กล้องจับมาครับกล้องจับมาเลยครับกล้องจับมาเลยครับ กล้องจับมาใกล้ครับสูงเข้ามาสูงเข้ามาเลยครับสูงเข้ามาเลยครับ สูงเข้ามาเลยครับนี่ครับสูงเข้ามาเลยครับ สูงเข้ามาเลยครับ ไม่แน่จริงนี่หว่า มันแน่จริงขึ้นนอกเสือแดงมาขึ้นมา
น้องเสื้อแดงเขายังไม่กลัวเลย
ฮะ บอกทางที่ดีเมื่อกี้ไปเมื่อกี้ไปไม่โดนแต่กลุ่มนี้มึงอย่าไปนะ อาจจะโดน อย่าไปอันนี้กล้าจริง กลุ่มนี้ก็จะไปอันนี้ เราเข้าปากองค์บากเขาสิงซุ่มนี่ โอ้โห อ่ะเก็บเรื่องน้องเสื้อแดงเมื่อคืนไว้ก่อน เชื่อว่าน้องเขาจะอยู่ในความทรงจำของทุกคน เขาหอมมองไหนเมื่อคืนนะบอกบอกเนี่ย มองไหนครับ
น้องเขายังไม่หอมครับ
อ่า ได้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 แบบน้องน้องเขาสุดสักหน่อยว่าสุดแบบดมสุดใช่ไหม
แต่ น้องเขาแค่จะจับคอผมปุ๊บ
เออ อันอันอันนี้คือปายหรือว่าน้องเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้
อ่ะอ่ะ น้องเขา เป็นพยานด้วยเหรอ
อันเอาเอาตรงนั้น ผมเห็นเมื่อคืนปั๊บ